เรานี่นะ เชื่อว่า ท้าวสามาน ตัวใหญ่ท้าวสามนเนี่ยท้าวสามาน ครับนะ มีมเหสีนี่สวยอย่างแรง ชื่อว่านางมนทอง นางมนทอง พอถึงทอง พอถึงทองเท่านั้นนะครับ
เสด็จพี่คะ
เอามาได้เร็ว มา
เสด็จพี่คะ
เอานั่งเลย นั่ง นั่ง นั่ง
นั่ง นั่ง นั่ง นั่ง
โยม นางมนทองมา
นางมนทอง
หลายปีแล้ว
ค่ะ
ไอ้ยาย
ประทับใจไหมคะ
ประทับใจเลยเหรอ
เสด็จพี่ประทับใจไหมคะ
แล้วประทับใจเลยนี่ ยังตาแต่ยิ่งต่างเพ
ยังอะไรนะคะ
ลูก
ลูก
เจ็ดคนนี่นะ ยิ่งต่างเพเลย
ปีแต่จำไม่ได้ใช่อัน
แล้วพี่นะเพื่อนจากเมืองตรัง บอกสูตรมา ว่าเอาแย่งกลางหัวแม่ตีนะ พี่แย่งอีกแล้วเลย โอ้ย ได้พี่
แย่งละ แย่งรู้แย่ง แย่งไม่ตกที
แล้วมันก็เลย นั่นแหละตัวกัดผักอะไรแต่ละตัวอร่อยตาย
เจ็ดเลย โอ้ แต่
นายพวกแบบคนแล้ว
นายพวกเร็ว
นี่อันนี้ดีว่าว่างๆ นี่จนเราไปนู่นเดียว
ไปไหนคะ
ไปเชียงใหม่
ไปเชียงใหม่ อ๋อ เสด็จพี่คะ วันนี้อันไปเชียงใหม่อะนะ น้องอะนะ ถ้าไปเชียงใหม่อะ น้องอีเซอร์นู่นแล้ว น้องไปกินร้าน
ร้านวัยรุ่น อยู่ตรงข้ามกับร้านแมคโดนัลด์
แมคโดนัลด์ค่ะ ร้านนั้นเลย ร้านนั้นเลย เสด็จพี่ น้องนี่ไปร้านนั้นเลย
ก็พี่กันนะ ก็พี่กันอยู่ร้านนั้นเลย แมคโดนัลด์
นั่นเลยเสด็จพี่ มันตกใจร้านนั้น แมคโดนัลด์
นี่น้องรู้ไหม น้องนี่สเปคพี่เลย
จริงเหรอ
ตัวเล็ก ไส้เล็กกัดฟัน แต่ปัจจุบันนี้แลกไม่ได้แล้ว
แลกไม่ได้แล้วค่ะ
แลกไม่ได้แล้ว
อย่าเล่นของจริง
นี่พี่ว่านี่พาน้องไปอยู่หมู่บ้านนู่นเลย
ไปไหน หมู่บ้านไหนคะ
ที่เราไปเมืองแกนนั่นมั่ง
ฮะ
มีหมู่บ้านอะไรเหรอนะ
หมู่บ้านอะไรคะ
ว่าไอ้ต้องนี่ นี่นะพาน้องมา มึงจักไหมเหรอจะให้ไปอยู่บ้านนั้นนะ
ไม่ น้องไม่ไป
อยู่ไม่ได้ใช่ไหม
น้องไม่ไป
ถ้าอยู่ไม่ได้เดี๋ยวพี่บุกไอ้น้องเป็นผู้ป่วยติดเตียง แล้วพี่จะพาไปนี่นะ วันนี้ดอนแก้ว
ดอนแก้วนะ
ธาราบำบัด
เตมา เตอายุดีๆ ไปอะไรคะ เด็ดพี่นี่
อ๋อ ไม่รู้อะไรเนี่ยนี่ แต่แล้วทุกคนคงจะอยากชมความสวย
ของลูกนี่นะ
มัน
แปดคนหรือ
เจ็ด
ก็เอาเจ็ดอยู่
จำไม่ได้เลย ที่คนไปไม่ได้ช่วยนะว่า ไอ้ยา เอาเราเรียกมาให้ท่านผู้ชมเลยทีละคนว่านะ เจ็ดคนนี่ชื่อรถต่างเป้นะครับนะ
มันเพื่อที่
คนแรกนะ
ก็ติดใจเลยนะ เพื่อที่เขามากู้
คนแรกน้องรถบด
รถบด
น้องรถบด เชิญพบลูกสาวคนแรก
มาลูก
น้องรถบด
มา มา คุกคุก น้องรถบดนะคะ
คนที่สอง
น้องคนที่สอง
รถอะไร น้องรถดูดซ่วม
ดูดส้วมค่ะ ไอ้นี่ดูดทีเดียวก็ได้ไหมล่ะค่ะ เพราะว่าบานเลยค่ะ เจ้าคนนี้บานเลย ดูดทีเดียว ไม่ต้องไปไล่หรอก โยงามเลย
คนที่สาม น้องรถดับเพลิง
น้องรถดับเพลิงค่ะ น้องรถดับเพลิง ก็อยู่ที่เทศบาลนครตรัง
มา
ไม่บายไปเลยพวกนี้ นั่น นั่น เป็นบายมาแล้วน้องรถดับเพลิง ไม่บายครันเลย
กี่คนแล้วนี่ สามแล้วนะ
มาบาย
คนที่สี่นะ คนที่สี่น้องรถสุขา
มาแล้วกัน ไอ้นี่เราก็ปล่อยมาจากหลังน้ำลา
มานั่งทางนี้มั่งก็ได้ลูก มานั่งแค่พอนี่อบอุ่น
มานั่งทางนี้ลูก เห็นไหม โห เนี่ยมีจีบเลย
ถ้าคนไหนพอได้พอมานั่งข้างพ่อนี่
เออ ครับ ยังรถดูดฝุ่น
รถดูดฝุ่น เอามาดิ
ค่ะ เออ มาดูดฝุ่นแล้วช่วยอันที่ชาวบ้านนครตรังนะ ไปดูดจริงไหมคะ ไอ้ดูดนะคะ ก็โยนช่วย
อย่าไปไกล อย่าไปไกล อย่าไปไกล
พ่อยังกินได้มั้ง
พ่อมันจะกินอยู่ว่า
ยังเลย ยังเลย
ยัง 191 มาแล้ว ลูกรถ 191
191 ค่ะ
หกคนแล้ว
ไม่ใช่
ยังเหลือคนสุดท้องนี่เลย คืนนี้นี่ว่า
ทำพรือดีนะ ไม่ได้ผัวที
ย่า กูอายมาเลย
อายงานอาย
เป็นทุกข์อีกแล้วแล้วนี่ว่าเรื่องลูกไม่ได้ผัว จริงๆ มันอ้อรอแต่เพื่อน
เละที่กูกันเอาไว้
อะไรยกก็ไม่เลือก
เอาไม่เอากันละ
ไม่เลือก ไม่เอา ก็ชอบของแปลกคนนี้ เอา น้องรจนาออกมาได้เลยลูก
น้องรจนามา
มึงอย่าอ้อรอแรงดิ
เออ
พอไม่เอาเราไม่ได้ อ้อรอดังเป้ ติดแม่มันเนี่ยพร้อม
ไว้เอาผัว
อะไรมึงเอาผัวแหละ แต่มึงไม่เลือกล่ะ นู่นแหละ ล่อพี่ข้างหน้านู่น
ข้างหน้าเราลูกไปห้าวจ้ะ
เออ ไม่เอา ผมไม่เอา
ไม่
นี่วันนี้นะ รจนานะ ถ้ามึงไม่ได้ผัววันนี้ กูแลแล้ว มึงกินไอ้ทับไอไปหลายขวดแล้ว มึงอย่าเหมือนพ่อมึงนะ พ่อมึงได้กินแม่มึง เพราะอะไรมึงรู้ไหม กินเบียร์ขวดเดียว แม่มึงพักผ่อนนี่ ได้เหนื่อยเลย นี่มึงหลายขวดเลยนี่ต้องให้ได้วันนี้นะ
แต่เดี๋ยวต้องเอา
เนี่ยมีอยู่ นี่หรอ มีอยู่คนหนึ่งเรื่องของแปลก
มัน
ยังไม่มาที่นี่
เอ๊ะ ไหวมา
เนี่ยทหารไปเอาตั๋วมาแล้ว เอาไปเอาเจ้าหอมาที่ไหน วันนี้เลือกหลาไม้วันนี้
วันนี้ยังเล่นว่าก้อยมาเลือกกู
นั่นนั่นนั่น
ก้อยมาเลือกกูจังหวะ
มัน
แต่ว่าไม่รู้ได้หรือไม่เท่านี้เพราะเรา
ถ้าไม่ได้วันนี้ต้องตับตังเลย
ผ่านทิวาราตรี มีดอกไม้สีแดงขัดหู ดูไม่น่ามอง ผมก็หยิกดังคนป่าสาไก ปากดำแดงดังลูกแตงที่สุกในดง เครื่องทรงก็นุ่งสีแดงช่างน่าขัน มองยังไงกันนะมันก็ไม่เหมือนคน โอ้ เจ้าเงาะร้อนแอนจะออกจากป่า มุ่งสู่พาราเสียงคู่จากลูกเจ้าเมือง เลื่องลือช่องทั้งเจ็ดธิดา ได้คู่สมใจเหลือคนสุนทร
ครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะ ถ้าว่าสิ่งไหนที่ได้ไม่สุภาพนะครับ นะ เราก็ไม่ได้ซ้อมเลยนะครับ
Happy Birthday ครับ
ไม่ได้ซ้อมสักนิดเดียว มากินบอสในเดียวนะครับ ครับ
ตั้งแต่บัดนี้ปีนี้เป็นต้นไปนะครับ Happy Birthday ครับ ครับ
ไม่ร้องครับนะ เพราะว่าดีใจเลยมาเชียงใหม่ แต่ก็ได้กินแมคโดนัลด์เลย ขอบคุณมากครับ ท่านนายก